รอบนี้จะเป็นรอบตัดสินนะครับ มีอะไรก็จัดเต็มเลยจัดเต็มเลยนะครับ
ชุดกินรีนะคะ เป็นกินรีสีขาวนะคะ สีขาวทั้งชุดนะคะ รวมทั้ง ผู้ที่สวมชุดก็ผิวขาวนะคะ
ขาวเช่นกันนะครับ
ขาวเช่นกันค่ะ
ขาวทั้งคนทั้งชุดนะครับ
นกพิราบของโรงเรียนเราก็น่าจะหมดไปหลายตัวนะคะ เนื่องจากว่าใช้ขนมาประดับตกแต่งชุดนะคะ
ตอนนี้กรรมการสงสัยครับจะเดินมาดู
กรรมการกำลังดูความเรียบร้อยของชุดว่าตัดเย็บอย่างไรนะคะ โดยใช้วัสดุอะไรบ้างในการตัดเย็บนะคะ ซึ่งชุดนี้นะคะมีความละเอียดละเมียดละไมนะคะ นักเรียนม.4/1 คงจะช่วยกันนะคะในการพับนะคะ ชุดกลีบบัวนะคะ ผู้ที่สวมใส่นะคะ มีความงดงามอ่อนช้อย ตอนนี้เพื่อนๆกำลังส่งขึ้นเวทีนะคะ
ห้องต่อไปเตรียมตัวนะห้องต่อไป พบกับ 4/2 นะครับมาในชุดนางวันทอง
ระดับชั้น 4/2 นะคะนางวันทอง นางวันทองในวรรณคดีเราจะทราบว่าวันทองสองใจ แต่นางวันทองของ 4/2 น่าจะมากกว่าสองใจนะคะ สวยไหมลูก สวยงามมากค่อยๆเดินนะคะ ขณะนี้นางวันทองกำลังอวดโฉมงดงามให้กับคณะกรรมการและผู้ชมทุกท่าน ได้ตัดสินนะคะ ลีลาการเดินของนางวันทองน่าจะมากกว่าสองใจแท้จริงนะคะ
สังเกตนะครับว่าซองมาม่ายังอยู่นะครับซองที่ปรุงมาม่ายังอยู่ด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้กำลัง เต้นขอคะแนนจากกรรมการนะ
ส่งมาม่าหรือยัง ส่งมาม่าหรืออะไรครับ
ผู้เข้าประกวดให้เดินขึ้นบันไดฝั่งขวานะครับฝั่งขวาของตัวเองนะครับ ขึ้นฝั่งนี้ผู้เข้าประกวด
นางวันทองหนูมาบันไดในฝั่งนี้นะลูกหนูเดินวกกลับมาอีกรอบนึง
อ๋อเดินอีกรอบหนึ่ง
ค่ะตอนนี้นางวันทองกำลังอวดโฉมงดงามนะคะให้ท่านผู้ชมได้ช่วยตัดสินนะคะ ในการตัดชุด รีไซเคิลนะคะ
จริงๆแล้วเธอเดินด้วย เธอหาเหยื่อด้วย
เจอหรือยังครับเหยื่อ เดินขึ้นฝั่งขวาเลยนะครับฝั่งขวาของตัวเอง
สับมากเลยค่ะเดินสับมาก
มีการขอคะแนน จากพิธีกรนะ
นกกระเรียนคอขาวก็เป็นเหยื่อไปแล้วนะคะนกกระเรียนคอขาว
ดิฉันสงสารนกตัวนั้นมาก
แม้แต่นกก็ไม่เว้นนะครับ
ถ้ามันพูดได้มันต้องบอกว่า กูเป็นเหยื่อของมึงแน่
โอเคผู้เข้าประกวดห้องต่อไปเตรียมตัวนะครับ 4/3 ครับมาในชุด นางสุพรรณมัจฉาครับ บอกว่าทานข้าวเรียบร้อยแล้วมีแรงเดินนะครับตอนนี้ เมื่อเช้า เดินลากครับเดี๋ยววันนี้เดินถือนะครับเพราะว่าน่าจะขาดนะครับดูทรงแล้ว ไม่ได้ขาดนะเดี๋ยวได้โชว์กรรมการนะ
อ้าวนางสุวรรณมัจฉานะคะ ทั้งหางทั้งโอ้โห นะคะเรียกคะแนนจากคณะกรรมการได้อย่างสุดๆเลยนะคะ ท่วงท่าลีลาสุดยอดนะคะ มีความอ่อนช้อยในทุกอิริยาบถนะคะในการเดิน คณะกรรมการว้าวุ่นแน่นอนนะคะ
กรรมการออกให้คะแนนไม่ถูกเลยนะครับตอนนี้ทุกคนจัดเต็มไปหมดเลยนะครับ ขึ้นทางขวาของตัวเองนะครับผู้เข้าประกวดจะขึ้นยากนะครับ เดินโป๊กกลับมาอีกรอบหนึ่งก็ได้นะ
ลีลาอ่อนช้อยมากนะคะ ผู้เข้าประกวดจะขึ้นบันไดฝั่งด้านนี้นะคะให้สังเกตนะคะ
ห้องต่อไปนะครับชุด 5/2 นะครับมาในชุดมโนราครับ
นางมโนรานะคะมโนราได้อวดโฉมงดงามให้กับคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่งนะคะ